<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินเฟิร์นนะคะ จะมารีวิวรถ HONDA City ปี 2016 นะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินจะพาไปดูกระจังหน้ารถของพี่เขาก่อนเลย ค่ะกระจังหน้ารถพี่เขานะคะ ตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ สีเทานะคะ แล้วก็มีไฟหน้านะคะ ไฟหน้าแบบ LED ไฟตัดหมอกยังไม่มีนะคะ ยังไม่ได้ติดมาหรือเปล่า อันแน่ ค่ะ แล้วก็มาดูบริเวณข้างๆเลยนะคะ ล้อนะคะ ของพี่เขาจะเป็นล้อสีขาวนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นสีขาว ตัวนี้จะเป็นสีดำ นี่ก็เป็นล้อ ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ นี้คือกระจกมองข้าง แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราจะติดคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ ส่วนฟิล์มนะคะ เราก็ติดมาให้ใหม่นะคะ แน่สังเกตได้นะคะว่ามันจะออกเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ฟ้าไหม ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไล่มาเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ที่จับเปิดประตูรถ เป็นแบบนี้นะคะ แบบเสียบ แต่มีตรงนี้ให้ด้วย นี่นี่นี่นะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่เปิดท้ายรถนะคะ มาดูท้ายรถเลยค่ะ ส่วนข้างบนนะคะ เป็นครีบฉลาม ส่วนท้ายรถนะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟท้ายแบบสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้นะคะจะเป็นโครเมียมนะคะ สีเทา ตรงนี้ก็จะเป็น City ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ Honda ของเรานั่นเอง เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูภายในต่อเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่เติมน้ำมันของเรา เดี๋ยวเปิดรถให้ก่อน ค่ะสำหรับภายในรถนะคะ ระบบยังเป็นแบบเสียบอยู่นะคะ เวลาเราจะสตาร์ทรถนะคะ เสียบจึ๊กนี่ ส่วนตรงนี้จะมีปุ่ม Eco Car นะคะ แล้วก็ปุ่มปรับกระจกมองข้างของเรานั่นเอง ข้างบนก็เป็นแอร์นะคะ ส่วนหน้าปัดก็จะเป็นสามวงกลม ตรงนี้จะเป็นน้ำมันนะคะ เห็นไหมคะ ถังน้ำมันสามเหลี่ยมชี้ไปด้านซ้าย แสดงว่าถังน้ำมันเราอยู่ซ้ายมือของเรานั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเข็มไม้นะคะ แล้วก็โซนเครื่องเล่นเสียงของเราจะเป็นปุ่มอยู่นะคะเปิดปิดตรงนี้ ไฟฉุกเฉินจะอยู่ตรงนี้ แอร์คู่ด้านหน้านะคะแล้วก็คอนโซลหน้าจะเป็นสี ขาวเข้มนะคะ ส่วนระบบเกียร์ของพี่เขานะคะจะเป็นเกียร์ออโต้ ตรงนี้นะคะแอดมินใส่อยู่ที่ P ก็คือจอดหรือพักรถนั่นเอง ส่วนตรงนี้ ที่ใส่ของของเรานั่นเองนะคะโอเคค่ะนี่ก็จะเป็นแอร์นะคะ ส่วนประตูเดี๋ยวจะให้ดูประตูนะคะ ประตูนะคะจะเป็นสีครีมตัดสีเทาเข้มนะคะแล้วก็ตรงที่จับมันจะมีลำโพงอยู่ด้วยนะคะ เนี่ยแล้วก็จะมีลำโพงอยู่ตรงที่จับนะคะนี่ ค่ะสำหรับเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนัง สีเทาเข้มนะคะแล้วก็จะมีคำว่า City อยู่ตรงนี้อันนี้คือ เข็มขัดนิรภัยของเรานั่นเองจะเป็นสีครีมนะคะ ดึงง่ายๆค่ะเห็นไหมไม่ต้องใช้แรงอะไรมากมาย โอเคค่ะลืมบอกไปนะคะเบรกมือเป็นแบบนี้อยู่นะคะเบรกมือ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแอร์ไอ้ปรับอุณหภูมิพัดลมอะไรก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีที่เสียบด้วย USB หรือเปล่า อ๋อลืมบอกไปแล้วตรงนี้ ใส่แผ่นซีดีได้ด้วย นี่เป็นไง ดีเลิศค่ะส่วนด้านหลังอะอยากให้เห็นด้านหลังว่ามันกว้างขนาดไหน ด้านหลังนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีเทาเข้มเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีสายนิรภัยฝั่งนี้ฝั่งนี้นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะด้านบนนะคะนี่ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นไฟ นั่นเองนะคะค่ะเดี๋ยวกลับมาดูด้านหน้าตรงนี้มาดูด้านหน้า และทุกคนเคยสังเกตไหมคะว่าตรงนี้เขาติดไว้เพื่ออะไรเขาติด เพื่อให้เราดูนะคะว่าห้ามทำแบบนี้นะคะเวลาเรามีลูกห้ามทำแบบนี้ห้ามเอาลูกมานั่งแบบนี้นะคะพอถ้าสมมติว่ามันเกิดอุบัติเหตุเดี๋ยว เด็กจะกระเด็นแบบนี้นะคะแน่เห็นไหมนี่คือคำเตือนของเรานะคะถ้าเรามีลูกเราก็ควรเอาลูกไปไว้ด้านหลังของเรานะคะ นี่เปิดออกมามันก็เตือนอีกนะคะโอเค และลืมบอกประโยชน์ตัวนี้นะคะเป็นที่บังแดดให้เรานะคะเวลาแดดอยู่หน้าเราก็เอาลงถ้าอยู่ข้างๆเราก็เอาออกได้นะนี่หมุนได้ด้วยนี่ ประมาณนี้นะคะส่วนของคนขับก็มีนะตรงนี้ก็จะเป็น เราเอาบัตรเราใส่ก็ได้นะตรงนี้โอเค แล้วก็จะมีกระจกให้เรา นี่นะคะกระจก
ขับรถส่องกระจก
ใช่แล้ว ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องส่องกระจกก่อนแล้วค่อยขับรถออกไป นี่ข้อดี ค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูเครื่องนะคะ เดี๋ยวตามออกไปเลย ค่ะ และเราก็ไปดูเครื่องรถยนต์กันเลยนะคะ อย่าตามไปเลย เดี๋ยวแอดมินขอเปิดก่อน มาดูนะคะว่าแอดมินจะมีความสามารถเปิดได้ไหม <laughs> หัวเราะตัวเองก่อน นี่วันนี้มีความสามารถค่ะ เปิดได้ปกติจะเป็นคนที่เปิดไม่ได้ ใส่ นี่ เห็นไหมคะว่าวันนี้แอดมินเฟิร์นเปิดได้โดยไม่ต้องให้แอดมินปัดมาช่วยเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นมอก.นะคะนี่มีสติกเกอร์ แล้วก็ตัวเครื่อง จะเป็น Honda
วีเทค
VT ก็จะเป็นเครื่อง Honda i VTEC นะคะ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีสัญลักษณ์เตือนให้เรานะคะ เนี่ยสามารถอ่านได้เลย
เขาแปลให้เขาบอก
<laughs> ถ้าลูกค้าอยากรู้เดี๋ยวจะมาทำคลิปแปลให้ตัวนี้นะคะตัวนี้
เขาบอก โอเค
ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นแบตเตอรี่นะคะ Panasonic หรือเปล่า นี่ไงใช่ไหมใช่อันนี้ก็จะเป็นขั้วบวกนะคะ เครื่องหมายบวก นี่รู้จักเครื่องหมายเลย แล้วก็จะให้ดูตรงนี้นะคะ แบบช้าๆไปเลย นี่ไล่ไปแบบช้า
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ๆ อะไรนะ
เออ
อะไรนะ make art หรือเปล่า art art
อืม ใช่
อะไรนะ
เมนอาร์ต
make art เนี่ยยังมีอยู่นะคะรอย make art ค่ะ เครื่องพี่เขาก็จะประมาณนี้นะคะ ที่แอดมินไม่ได้พูดหลายอย่าง บางทีแอดมินก็ยังไม่ได้หาความรู้มาบอกนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากรู้จริงๆ อยากรู้จุดไหน แล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้นั่นเองนะคะ ว่าตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คืออะไรนะคะ แน่ เป็นยังไงบ้างคะกับ Honda Civic ปี 2016 คันนี้ ถ้าถูกใจเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนนะคะ inbox มาหาแอดมินได้เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะแอดมินขอฝากด้วยค่ะ อยากได้รถสวย รถดี คุ้มค่า คุ้มราคาต้องมาที่ประเสริฐผลสกลนครนะคะ วันนี้แอดมินเฟิร์นนะคะ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ